นี่ไงนี่นี่นี่
นะ
นี่นี่
เออโดดโดด
ดานากระโดด ผมจะมาเป็นตัวแทนของหนุ่มบ้านนา Channel นะฮะ
โอ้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 อยู่เลยไง
วันนี้เราจะมาลากเขียดกันนะฮะ
โอ้ที่ต้องเปิดไฟไอ้เรื่องไง
รอดูกันสักพักนะฮะ
นะครับนี่ครับอุปกรณ์การดักนี่
แกะยังไงนี้มัดกันสายด่ะ
ใช้ปลาเขียวลากนะครับนี่
ใส่ดอกใส่คนนี่เด็
ใช้คนลาก
อืม
เอาแต่เอาปลาเขียวเป็นนั่นเลย เอานี่ครับวิธีการลาก ลากเขียด
เพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นสันละไปที่นี่
เดี๋ยวเองรอมาลุ้นกันทีหลังครับ
ชนคน <laughs> ชนคนถ่าย นี่ครับก็ประมาณนี้ครับการลากเขียดครับ เข้ามาดูนะครับเขียดกระโดดเต็มเลย แต่ในกล่องมองไม่เห็นนะ ไหนไหน ตัวใหญ่ปะ
จับได้ อืมอยู่ในนั่นก็มี
ไหนดูตัว
มีโอ้ยได้เขียดจิกตัวนึง
ไหน โอ้กำกินตายแล้ว
<laughs> ในของใส่เหรอ
ไม่ก็ข้าวเดินกันแล้ว
ต้องใส่ยังไง
ไม่เห็นลูก จากไอ้คือของใส่เดี๋ยวกลับไปเอาให้ก็ได้
ไหนลองแหกดูดู
มันพอจะใส่แล้วนี่
ไหน
มันยังไม่มีเลย
ไหนแต่ตัวเขียด
ไหนไหนเดียว
ยังปะเลย ตัวนี้
ไหนได้ไหม
ไหนส่งอังลังเลย
มันนก
ไหนอยู่น่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไหน เออ
นี่ไหนไหนของ
อ่าได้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 
ไหนของใส่
ของใส่เหรอ
ก็ได้อยู่ เดี๋ยวกูกลับไปเอาให้
รู้นี่ครับเขียด มองไปเห็นแต่ยาดิ
นี่ไงนี่นี่นี่
นะ
นี่นี่ ดานากระโดด
เออโดดโดด
แกะกลับ
นี่ครับได้เขียดแล้วนี่ใส่ ถุงตะเคียวหรือถุงอะไร
เอ อเว้ยเฮ้ย อ๋อนี่นี่เขาเรียกเขียด
<laughs>
เพิ่งจะออกจากบ้านเว้ย
นี่ในพานพานสองคน
ไม่พูดมากครับแต่ว่าย้ำแยะ
เมาขี้ล่าสัตว์อยู่ดิ
ไปหลักต่อครับ
จมูกโดนหลัด ปวดจอ
<laughs>
โคกันแล้วมันโคกันแล้ว ไปตามเข้าไปนั่น
ไป
อ้าวส่วนไอ้กูเรา
คำพูดเถอะ
มือน้ำครับ
เอาหายแล้วมืดครับ
เด็กเดินเด็กเดินครับเด็กเดิน
เขาไม่ให้ส่องไฟมากนะครับเราเขียดมันไม่เขา
เขียนมันจะหมอบครับมันไม่กระโดด
เขียดมันจะเขารู
ใช่ไหมพี่ โอ้ย
ครับเขาจริงจังมากครับนี่ เขาดูผมแล้วเมื่อกี้นี่เขาไม่ให้ผมส่องไฟเดี๋ยวค่อยมาดูกันผลงานเลยครับทีหลัง
ใจเย็นๆสิ
เขาไม่ให้ผมส่องไฟแล้ว
จะไปเอาหนูก่อน
เอาไปไปดูอันนู้นก่อนนะครับ เฮ้ยทำไมขึ้นแต่ละที่อันนี้
นี่
นี่ฟาง <laughs> ดู มีตัวใหญ่ ไหนไหนโชว์โชว์จากตัวใหญ่ดิ
นี่ครับ
อืม
ว่าจะลืมของใส่เกียรติมา
มาอยู่กับกู
มือนำมาขาดหน่อยนึงเนี่ยคนสำคัญ เบิ้งยานี่
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย มาดูอันนี้กันครับอันที่สองนี่
ไม่เปิดกันนั่นเลยล่ะ
โอ้โหนี่เด้
สรุปไม่สรุปมาบนเดียวกันฮะ
มึงสลัดไปยังล่ะ
ยังไม่สลัดเลย
สลัดลงไปยัง
ยัง
กูนี่แหละเกียด ตั้งให้หนึ่งเอานี่ตัวนึง
อู้ อุ้ยโกงอ่อนเหยาะเลยที
เฮ้ยนี่มันได้แต่เขียดเฮ้ย
เลย
ดู
บ้า
หมาของกูอีก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปาด
โอ้ยแต่อันที่เขียวเชิงหมักเอามือ
นี่ครับฝีมือพระเอกคนนี้
อีสานเขียวเชิงไหล
ว้า เป็นเดือนอะไรมา
ล้วนล้วนเลยเร็ว
โดนตัวไหนมาอีก
แม่อีสายสายเขียวไป
หมันจะสายเขียวไปนี่
ดู
โอ้กำเอ็นกูดู
มัน เอามันมันมันกินได้ไหมวะ
ไม่ได้เลย
หาลาก
เกดจิ๊กกินไม่ได้นี่
เขากินนี้
เป็นตัวใหญ่ด้า
โอ้เนียนเอ้ยเนาะ หมอโอ้โหแบบ
มี มีแต่เขียวเป็ด
ไม่มีขาลายเลย
โอ้นี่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 อยู่ในนี่
<laughs> อีสานเขียว
โอ้
เป็นเจ้าอีสานเขียวมามั้งนี่
บายบาย หนังดูยากก่อน
ตายแล้ว
โอ้
<laughs>
ตายแล้ว
เห็นมากงๆกันเต็ม
แต่ได้เคลียร์จิกครับแต่ได้เคลียร์จิก
เห็นได้ไง
เน้นเน้นชอบสายเขียวเลยเหรอ
เอาเอาคำคมไหม เอามีด เออ
นี่ครับ
คมกว่ากูอีกที
<laughs> มาดูกันครับนี่
มีแค่รอบเดียวนั่นนี่
นะ
นี่เลย
นี่นะ
รอบไปไม่มีรับรอบกัน
กูละ
ก็เอาแต่พอกินแหละเดี๋ยวมันจะนั่นเสื่อม
มันจะเน่าเนาะ
มันจะเสื่อม
ไม่เขาหาอะไร
มาดูผลงาน
โอ้ดูดู
ดูมาอะไรก็เห็นแต่แกเอ้ย มันจะไม่ดูน่ะ
แม่ก่อนยังใช้
ตอนลูกกบมาเต็มเลย
บ้า อู้
ตัวใหญ่ดีเลยผม
อู้ เจ็ดทีนี้เสื่อม โอ้โหเนียนเลยทีนี้
เหลือง
โอ้ยจิกนะ
มันมีตัวใหญ่ๆว่ะ แต่แหวกูเดินเกือบสามโล <laughs> โดนออกหมดแหละ
ให้กูเกียน
เก็บผ้านะ
อย่าซองเหือจะเกี่ยว
<laughs>
เกี่ยวย้ายไหม
สองตัว
ลองดอกเต็ม
ดูมาเร็วเห็น
โอ้โหไหนเป็นขวดแล้ว
เข้าไปได้ไง
หาเขียดแบบเป็นขวดเอาเข้าไป ว้าวคนสำคัญมาจากตลอด
อืมพระเอกเนาะพระเอกมาทีหลังเด้
อืม
พระเอกมาตอนจบเด้
คนได้เขียด
นั่นมันตำรวจ
<laughs>
พระเอกมาตอนจบเมมาจิรู้จักทีไว้คนไหนเป็นตำรวจพระเอก
คนใดก็นั่งเองนี่
บ่าตัวโกงได้แต่ก่อนแต่โกงเอาไปข่มขืนก่อนจ่อย
จะเป็นตัวโกงได้ไง
อ๋อ
ที่หลักที่สุดเนี่ย เขาต้องลอยๆ
ไป เก็บฉาก เก็บฉากกลับบ้าน ไปครับกลับบ้าน นี่ครับผมก็มาถึงบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวจะมาทำเมนู เมนูทอดให้กิน อุ้ยไข่มันดิ
เออไม่ต้องทุกตัวก็ได้ ชิมแล้วนี่ว่ามัน
ไข่มันตุ้ยเลย เอาออกไหม ดูดิ
มันไม่ใช่ข้าวโพดเว้ย
ทำไมล่ะ
อ้าวข้าวโพดที่ไหนเอาออกอีกเนาะเอาออกถามเอาออกไหมเนาะ
อะไรวะ
อ้าวงงงงงง
อะไรวะ <laughs>
อ้าว แสดงว่ามันเข้าไปมากโพดเดี๋ยวถามเอาออกไหม
อ๋อ ข้าวโพด
เออข้าวโพด
เขาหมักโพด <laughs>
ตามมุกกันไม่ทัน
ถอดเลย ถอดได้เราลอยรถดี
มากกันเหรอ
ว่าไงนี่
อืม
ไปละ
อืม
ทำ
ใส่รสดีใส่ผงชูรสทอด
มัก ถอดได้เรา นั่นเนี่ยโดยรถดีเราใช้เหมือนถอดมา
นี่ครับอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตามาแล้วทาแป้งครับโหหรือคนหล่อ
ผมบวกด้วยนะ
แล้วไป
ไปครับไปทอด ทีนี้
ต้องสามเฉียนะ
สามเชะ ดีนะไม่ใช่สามชาแต่สามชานี่ได้เตะได้เต้นกันเนี่ยเลย
โอ้ยสองพอ
มันไหม น้ำมัน
มัน
น้ำมัน
ตอนน้ำมันมัน
ใช่น้ำไม่ใช่น้ำกู
น้ำมึงยิกมันมัน ครับ ใส่กับน้ำมันแล้ว
อืม
<laughs> ก็เห็นกันเลยเลยเนาะ
มาเลอะทำไมหนึ่งครับเดี๋ยวนี้ใส่ใบมะกรูดก่อน ง่ายง่ายเนี่ย จะเสียงก็รู้แล้วว่าแซ่บ อุ้ยทอดเชีย เน้นๆครับเน้นๆ เดินเขาเดินออก เดี๋ยวมาชิมกันครับเดี๋ยวมาชิมกัน รับรองอร่อยแน่นอน ทอดเชียงใส่น้ำมันเนี่ยทอดทิ้งฉันน่ะ คิดอีกทีได้ไหม
อืม หมกอะไร
ฮะ เปลือกหอย เสียบจัง
เอา ปวดหลังเนาะ ทดสอบไว้นี่
ใช่
ล่าสุดก็จะทำไมเต็มอะไรจำไม่ได้ ตั้งแต่ถอดนู่นดิ ถอดไป
ชุดนี้เก็บ นี่ครับเขียด ถอดเสร็จแล้ว
อ้าว
นานแล้วอืม
ว่าแต่เขารู้แต่นะว่าเขียด
ว่าแต่
เขียดทอดจ้าเขียดทอด เสียงดังไม่ได้
แล้วปืนดัง
ได้อยู่ข้างนอก
โหเด้ง
<laughs> โอ้ยจะ
เอ๊ะ ไม่เห็นเวลาเขาขายมันก็ฝุ่นเอ้ามาที่ทำให้ดู
เอ๊ะ อมเหรอฝน
โอ้เด้
มึงไม่ขัดทาน เราไม่ใช่ไฮโลที่ไหนกับติด
ตายอยู่นั่นแหละ
มากินดอก อ่ะเดิน
อืม
หอมรุม ตัดต่อคลิปไม่ได้
เป็นจ่องที่มีสาระมาก
ถ่ายเลย
สาระมาก
ตอนดูตอนเข้าปาก
เออเอาดู
อ
อื
ื
ม
ม
ยักษ์อะไร
เอากินจะคำจะเอาจะ
ดูดิ
อืม งูรุดอ่ะ
กินแล้วทำไมต้องออกเสียงกัน
ขัวเค็ม
ว้าว ใครมาอยู่จุดๆนี่ ไม่รู้หรอก
โอ้ยหายากอยู่
หอมเค็ม
หายากวิถีชีวิตบ้านนอกแบบเอง
อืม กว่าจะถึงนามัน ฟังไง
ตัวเองเนี่ยนะหาเองทำเองกินเอง
นั่นน่ะตีลังกาได้ด้
นักเลงพอ
นี่ หาเอง ถอดเองกินเอง
อืม
ฟังให้ออกเด้อภาษาโคราช
ใคร ใครอยาก กินก็มา
มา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 ช่วยกันกินมา อุ้ยมากจ้ะเนี่ยอุ้ยอร่อยด้าอุ้ย กรอบนุ่ม
กินเขียดไม่อิ่มก็
หากันไหนไม่มีแล้ว
กินเขียดไม่อิ่มก็กินกันเองได้ พูดมากกันเนอะสู
อืม เอาปิดคลิป
ปิดคลิปก่อน
ปิดอ่ะ
อิงหาคิวอ่ะจบแบบนี้
ปิด
เอา
จบแล้วล่ะทอดเสร็จกินแล้ว
จบจบง่ายโพด ยังไม่ happy ending
<laughs> เป็นชั่วโมงเลย
จริงมันตะโกงไว้เนาะ
ตัดให้เหลือจักสิบนาทีสิบห้านาทีบ่
สิบห้านาทีเถอะ
จบแบบ
เอาปิด ที่แบบ happy ending กินข้าวจักคำใหญ่ๆ
คือว่า เอ๊ะ เองต้องปิดโหดเองตะโกงใช่ปะเอง
เอาเฮ้ยปิดเถอะ
เอ๊ะ
<laughs> พูดพูด
มันเคยปิดได้นี่นั่นฟ้ากระติกไอ้พวกที่
อ่ะ ปิดไงปิด
เออยังไง เอา โอเคจบ
ปิดคลิปแค่นี้นะฮะ
อืมปิด เอายัง
อ่ะ
อืมเอาปิด
อืม
แค่นี้
แค่นี้นะ
ใช่
อ่าจบคลิปแค่นี้นะฮะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ
อืม
หนุ่มบ้านนา Channel นะฮะ
ปิด โอเค หาจุดหน่อยตรงไหน อืม อืม โอเค
<laughs> คนมันหล่อ
เอ้ย
นี่มันนอนคันเด้ฉีดยาเส้นด่ะอัดคลิปด่ะ